ขอสอบถามนะคะอาจารย์รณวีค่ะ ข้อแรกนะคะ การรักษาแบบบาดเจ็บน้อยที่สุดที่บำรุงราษฎร์นำมาใช้ เช่น Tower เทีย นะคะ สร้างความเปลี่ยนแปลงต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยอย่างไร และอาจารย์มองว่าแนวทางนี้จะพัฒนาไปในทิศทางใดในอนาคตค่ะ
ครับที่ที่ทำเป็น percutaneous ทางไม่ต้องผ่าตัดนะฮะที่จะแก้ลิ้นหัวใจเนี่ยนะฮะที่ที่เรียก TAVR TAVI ต่างๆเนี่ยตอนนี้มันทำให้คนไข้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีเปิดหน้าอก แล้วก็ต้องต้องไปมีมี potential ที่เกิดจะเป็นทำให้มี complication มีมีผลข้างเคียงนะครับโดยเฉพาะคนที่อายุสูงมากๆ ยกตัวอย่างถ้าคนไข้อายุ แปดสิบ กว่านะถ้ามีเส้นเลือดไอ้ไอ้ลิ้นหัวใจตีบที่เขาเรียก aortic valve นะครับเมื่อก่อนเนี่ยหมอผ่าตัดก็จะไม่กล้าผ่า เพราะการจะสูญเสียชีวิตการการผ่าตัดนี่จะสูงมาก แต่ว่าพอตอนนี้มันมีเครื่องทำเป็น TAVI TAVR ขึ้นมาเนี่ยมันก็สามารถทำได้โดยที่โอกาสจะสำเร็จก็สูงมาก แล้วก็ผลข้างเคียงหรือว่าโอกาสจะเสียชีวิตจากการทำนี้ก็น้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น major advance เลยขึ้นมา
แล้วก็การใช้นวัตกรรมนะคะอย่างเครื่อง Mechanical Circulatory Support นะคะมีความสำคัญอย่างไรต่อการช่วยชีวิตผู้ป่วยวิกฤต และทีมแพทย์ต้องเตรียมความพร้อมอย่างไร เพื่อให้การรักษามีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
อาจารย์มองด้านบนได้เลยนะครับ
ครับได้คืออันนี้จะตอบง่ายๆ เอายกเป็นตัวอย่างดีกว่านะถ้าไม่เกิดมีคนไข้เกิดอย่างเหมือนอย่างเคยได้ยินข่าวอย่างที่ดาราที่มีมีมี cardiac arrest ที่ล้มไปเกือบเกือบเกือบต้องหมดสติเกือบจะเสียชีวิตต้องปั๊มมาเนี่ยถ้าไม่มีไอ้เครื่องที่มัน mechanical ที่ช่วยอย่าง ECMO อะไรพวกนี้คนไข้ก็อาจจะไม่รอดนะพอพอใส่เครื่องนี้ไปแล้วก็มันก็ช่วย support ให้หัวใจทำงานได้ดีขึ้น พักฟื้นขึ้น แล้วก็สามารถจะ recover กลับมาเป็นปกติได้ ซึ่งเคยเห็นข่าวที่มีมีหลายคนที่เกิดขึ้นนี้ขึ้นมา พอมาที่เราเราก็ทำให้อย่างนั้น ตอนนี้ก็กลับไปทำงานต่อได้ แต่ว่าถ้าไม่มีไอ้เครื่องพวกนั้นแล้วเนี่ยหรือว่าไม่มีหมอที่จะทำพวกนี้ได้อย่างดีเนี่ยทีมของเรานี่พร้อมอยู่ตลอดเวลามันก็มันก็มันก็จะทำให้คนไข้ไม่รอดหรือว่าถ้ารอดไปก็ไม่ดีเท่าไหร่
ค่ะแล้วก็สำหรับบำรุงราษฎร์นะคะได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลเฉพาะทางที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สาขาโรคหัวใจ อาจารย์คิดว่าปัจจัยใดที่มีสิ่งที่สำคัญที่ทำให้สถาบันโรคหัวใจบำรุงราษฎร์แตกต่างจากศูนย์สถาบันโรคหัวใจอื่นๆค่ะ
อันนี้อันนี้ ผมขอตอบเป็นแบบนี้ดีกว่าว่าเนื่องจากโรงพยาบาลเราเนี่ย เตรียมทั้งอย่างที่ผมพูดตอนในในให้ที่ให้ที่ที่ที่โดนสัมภาษณ์ที่ข้างในนะฮะ ว่าเราเตรียม ดูแลคนไข้ให้ดีที่สุด เราเตรียมเครื่องมือเครื่องไม้แล้วก็บุคลากรและก็แพทย์ที่จะ ทีมที่สามารถจะ provide the best possible care หมายความที่อะไรแล้วที่เป็นดีที่สุดเนี่ย ที่เราจะทำได้เราเราเราเต็มที่ให้กับคนไข้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาภายข้างนอกเขามาเห็นเขาก็เทียบกับ คนก็ก็เทียบกับ เขาก็เทียบกับ โรงพยาบาลอื่นๆทั่วโลกเขาก็เห็นว่าเออของเราก็มีแต่ standard แต่ว่าเราในความเห็นผมอะ เราอยากจะทำดีกว่านี้ขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกขึ้นมา ภายในข้างหน้าแต่ว่าที่ง่ายๆที่สุดเนี่ยพวกเราทุ่มเท หาอะไรที่ดีที่สุดให้กับคนไข้แล้วเราก็ดูแลเขาอย่างอย่างตั้งอกตั้งใจที่ดีที่สุด
ค่ะ แล้วก็จากประสบการณ์ สามสิบ ปีของอาจารย์ในด้านสรีรวิทยาไฟฟ้าหัวใจ มองเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือความก้าวหน้าใดที่ส่งผลต่อการรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจอย่างชัดเจนที่สุดคะ
โอ้ยอ่า อันนี้ สามสิบกว่าปีนี่มันคนละเรื่องเลยครับตอนที่ผม สามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยคนไข้ที่เป็นเหมือน atrial fibrillation ที่หัวใจพลิ้วเนี่ยนะวิธีรักษาก็คือให้ยา แล้วก็ตอนนั้นเราก็ไม่รู้หลายอย่างคนไข้ก็เป็น stroke ก็เยอะขึ้นมาแล้วก็คนไข้ก็มี heart failure หรือว่าหัวใจล้มเหลวที่ก็เยอะ แต่ตอนนี้เรามีวิธีหลายอย่างที่จะช่วยโดยเฉพาะการจี้ทำให้คนไข้กลับมาเป็นปกติได้ ซึ่งทำให้นอกจากคนไข้จะจะได้ไปกลับไปใช้ชีวิตปกติแล้ว แล้วก็ก็สามารถ